โอ้ เป้าวันเถอะเดี๋ยวเป้าวัน เอาไหมเอาไหมตีก่อน ผมจะรู้เรื่องกัน ควันดังปีป๊อบแล้ว เอาตาเลย อย่าเพิ่งบิดกันเลยนู้ตาเจ๊ก่อน ลากเจ๊ไปก่อน อะไร
อะไรทีเล็ก
<laughs> กูเลยมึงนี่ มึงอย่าเพิ่งนั่นเจ๊เลยมึงบิดเจ๊ไปกันเลย พวกล็อก เจ๊กูไม่กันเวลาบิดนั่นบิดเจ๊ไปเลย
ไอ้มันนี่ไปเลย
บิดเจ๊มันติดก่อนตบร้อยเจ๊
โอ้
งานนี่ งานนี่ ร้อย โอ้ตกใจมีตกใจกันแล้ว โอ้กูบิดหมักไปได้งว่าตกใจเลย เอาเร็ว ของเล่นไหมของเล่นไหม โอ้ยโอ้ย มึงใส่เกียร์อะไรดองมันไปเพิ่มไม่ได้เกียร์ โอ้ได้ไปเลยเหรอ พี่เดินพี่เดิน เออ เออ โอ้โหไปเบสไปเบสไปเบส ยกเลย พอ โอ้โหปานนั้นเลย <laughs> จ้าเกียร์ก้าวไอ ได้ได้ได้ โอ้ยมันไม่เลี้ยวไปปานไหนนี่
แล้วมันเปิดพักไปเลยเด้อ ไอ้
เออ มึงไล่ยังเราใต้กันนู่ เอาได้แล้วได้แล้ว เออ หวยตกรถ10 ล้อตัวเดียว สวัสดีครับ เดี๋ยวผมกุมมังกรครับ โอ้ <laughs> ลากเกียร์เข้ามา บอกแล้วไม่เป็นได้เป็นมัดนี่มาอยู่นี่ บาปเล็กๆได้เป็นมัด อย่างรถกรีดนี่เดี๋ยวก็ไม่เจออยู่ เดี๋ยวรถกรีดกันนะครับเป็นกันเลย บอกวัดดีกันเดี๋ยวเนื้อหวานอะไรบายบายเลยคลิปนี้ ตอนนี้ไม่ได้ทำได้คลิปสั้นๆไปก่อน ดับเครื่องกันเลย บิดเจกันบิดเจ เตื้อปั้น รุ่นเงินแก่ตายกู
เลี้ยวกู
รุ่นเหยียจับแตก
ตัวของร่วงจิบไม้
เออ
หลายวันไปบ้าน
ไอ้น้องน้ำล้นแล้วนุ
หลายวันไปบ้านก่อน
รุ่นเงินเหยียจับแตก จับตกตายทิพโล ก็เลียมไม่ตกตัง ไม่อย่าปงมาเลย
หลายวันด้วย
โอ้รายวันช่วยว่าไม่เคยช่วย
ไอ้ยา
ตกใจกับไอ้ยาเลยตกเรื่องเลยเต้น ไอ้ยา
ไปกู
แต่ว่าไม่อันเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวว่าตัวเร็ว
ตัวว่ากูไงมา
ไปตัวที่
มาดี
เนี่ยตัวคลิปใต้คลิปอยู่นี่
ได้คลิปอยู่ไหมมันติด
เดี๋ยวตัวติดเลยไหม
ลงมาแล้ว
มึงกับเบยนะ ไปน้อง เก๋คลิปนี้บายบายสวัสดีก่อน
เออ
เอ้ยต่ำเกินกูตบลัดล็อก
ลากว่าอันตังก็ละ